สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้เรามาให้อาหารปลากันดีกว่า อันนี้เป็นโปรตีนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน จะได้แบบนี้เลยนะครับ ไปครับ เอาไปให้ปลากัน ถึงแล้ว หว่านลงไปเลยครับ เพื่อนๆดูสิ น้องปลากินกันใหญ่เลย โยนลงไปเลยครับ ให้น้องปลาอาศัยอยู่ จากนั้นเราก็มาให้อาหารน้องหมาต่อ เมนูวันนี้เป็นแกงฟักทองนะครับ เศษข้าวที่เหลือติดหม้อแบบนี้ เราก็นำไปให้น้องไก่กินนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ